สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนแล้วนะคะใน
CHANEES Recap Channel
Channel โอ้ยน้องเย้มวันนี้จัดเต็มอ่ะ
คริสต์มาสค่ะ
คริสต์มาสอันนี้เรามาในธีมเขียวแดงกันนะคะ
อืม
เป็นแซนตี้นี่
ค่ะ มีหมวก
มีหมวกด้วยขอพรได้ไหม
อืม ได้ ได้นะ
ขอพรให้น้องแอนนา ดีไหมเออส่งกำลังใจให้น้องแอนนากันรัวๆเพราะว่าน้องเดินทางแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ใช
ใช่ไหม่คะ เมื่อตอนเย็น
ใช่ค่ะวันที่24
24เนาะมีแฟนๆ ไปให้กำลังใจน้องที่สนามบิน
อืม
อบอุ่น นะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่นางงามด้วย มีน้องน้องด้า
ค่ะ มีอแมนดา
มีแอนชิลี มีใครอีก
มีเรเน่แล้วก็มีโอปอ
มีพรฟ้า
มีมานิต้าก็มา
พรฟ้าด้วยเอ๊ะน้องน้องเฟิร์นมะเหมือนเห็นน้องเฟิร์น
อืม เออน้องเฟิร์นก็มา
น้องเฟิร์น แล้วมีน้องอีกคนหนึ่งพี่จำไม่ได้ใครนะ
ใช่
แล้วก็คุณแม่น้องแอนนาก็มาส่ง นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลุคของน้อง
ใช่
ที่แบบ ก่อนเดินทางไปสนามบินใช่ไหมน้องยิ้มแล้วก็
ค่ะ
ตอนที่ถึงที่สนามบินแล้ว
อืม
อ่ะเล่ามาสินี่ตื่นมาตาม
โอ้โห จะบอกว่าตื่นตีสี่ตีห้าค่ะ เพราะว่าเวลาไทยเนาะ
เวลาไปทำงานตื่นขนาดนี้ไหม
ไม่ ตามแอนนาค่ะ
ตามันเป็นหมีอยู่แล้วนะคะนั่นเป็นหมีแพนด้าอ่ยู่แล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องมานิวออร์ลีนมันจะเป็นเวลาเราแล้ว
ใช ใช่อืม ใช่ค่ะ
เราเอ๊ะน้องยิ้มบอกว่าเขาชุดแรกคือที่โรงแรมใช่ไหม
ใช่ชุดสีเหลืองที่เป็นชุดสูทสีเหลือง
อืม ที่โรงแรมอะไรลูกที่น้องไปนอนค้าง
เซนทาราค่ะ
เซนทาราเป็นสปอนเซอร์ให้น้องใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ให้ไปนอนพักกับพี่ปุ้ย
อือหือ
เออ พี่ได้ทันฟังพี่ปุ้ยไลฟ์ คืนก่อนจะเดินทางไลฟ์กับน้องแอนนาแล้วก็น้องโอปอ
อือหือ
ก็มีคนถามมาว่าแบบแอนนาหายไปไหนมาแบบไม่เห็นแอนนาเลยก็เฉลยก็คือน้องไปปฏิบัติธรรม
อืม ปฏิบัติธรรมค่ะ
ก่อนจะเดินทาง มิน่าล่ะออร่ามาเลย ดูแบบ คือมัน feel ได้อะเนาะตอนดูไลฟ์นะยิ้มว่าแบบ
อืม
น้องดู ปล่อยวาง
คามคามไหม
ปล่อยวางอะดู
คามเออ
calm ขึ้น รู้สึกเหมือนแบบว่า ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วก็ ลุยละ
อืม
จะบุกนิวออร์ลีนละ
อืม
นะ ถือว่าเป็นเรื่องดีที่น้องไปปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
ในความเป็นจริงพี่คิดว่า ถ้าใครเป็นนางงามก็ควรจะปฏิบัติธรรมด้วยนะยิ้ม
ก็ดีนะ
มันต้อง strong ไง
ก็จะช่วยให้จิตใจ
สงบขึ้น
สงบเนาะอืมใช่ค่ะ
อืม คือมันจะต้อง strong อ่ะ เพราะว่าแบบบางทีโดนดราม่าหลาย ๆ เรื่อง
อืม
คอมเมนต์ในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆมุม
ใช่ อืม
มีทั้ง สร้างสรรค์ก็มีหรือว่าในแบบที่แบบ อ่านเองนี่จะร้องแทนน้องน่ะ
เซนซิทีฟนะบางทีอะเนาะอืม
บางทีมันอันนี้เราขอนอกเรื่องพูดตรงนี้นิดนึงนะคะบางทีคือด้วยความที่เราก็อยู่ในเพจนางงามกันนะเนอะยิ้ม
ใช่ค่ะ
มันจะมีบางทีที่แบบ น้องไม่ได้รู้เรื่องเลยแต่จะเป็นการ battle กันระหว่างสองแฟนๆสองเวทีคือเอาน้องแต่ละคนน่ะมาแขวนเลยแล้วก็ จำเลยรัก
อย่างนั้นเหรอ
เออจำเลยรัก
<laughs> เหรอ
แบบว่าอิงฟ้าก็โดนแอนนาก็โดนแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยแต่น้องไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
อืม
แต่ก็จะโดนแฟนๆจำเลยรักใส่กันอ๋อคือถ้าน้อง ที่เป็นนางงามเข้าไปอ่านก็จะแบบมันก็จะมีจิตตกกันมั่งอะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม ก็ต้อง strong
แต่อแมนด้าเขาก็สอนน้องนะอืม
ได้ก็โดนเยอะนี่ใช่ไหม
ใช่ด้าโดนเยอะ เขาก็บอกแอนนาทำใจไม่ต้อง สนใจ
ไม่ต้องสนใจมากแล้วก็น้องพูดในไลฟ์บอกว่าคือน้อง
อืม
เขาจะโฟกัส คนที่เชียร์เขาละ
อืม
เขาจะไม่ไปโฟกัส ในจุดที่มันเป็น energy ที่มันไม่ดีอ่ะ
อืม
คือ เราห้ามใครไม่ได้นะยิ้มแบบทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้
ถูกต้องใช่ค่ะมัน อืม
มัน ทุกอย่างมันอยู่ที่มือของคุณนะคะ <laughs> ทุกคนมีมือถือเป็นของตัวเองนะ
อืม
แล้วก็ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ ตัวน้องเองนั่นแหละที่ต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้แล้วพี่รู้สึกว่าไลฟ์เมื่อเช้ามัน feel ได้นะว่า energy น้องมันเปลี่ยน
อืม อืม
มันดูเป็นยังไงน้องยิ้มเมื่อเช้า
สดใสขึ้น เออ แล้วก็เล่นกับแฟนคลับเนาะอืม
แฟนคลับ มากขึ้นชอบ เราชอบเราแบบมาแล้วเว้ย พร้อมเลย
ใจแม่มา
ใจแม่มาใจแม่มาแล้วอ่ะมาลุกน้องลุกแรกเข้าเรื่องเลยว่ะสูทสีเหลืองเป็น crop ใช่ไหมยิ้ม
เป็นครอบ
เป็น crop แล้วก็สูทเหลืองข้างใน
ข้างในแล้วก็สูททับข้างใน
ของห้องเสื้อนรง
อืม
Official
อืม
อุ้ยตอนเห็นน้องไลฟ์นี่พี่แบบ ชอบ เพราะพี่บอกน้องยิ้มเราพี่ชอบแอนนาใส่สูท พี่รู้สึกว่า มันดู smart ดีแล้วก็อย่างที่เราคุยกันว่าน้องแบบชุดเชิ้ตน้องมันต้องมีความเป็น feminine ให้เขา
อืม
ซึ่งพอมัน crop มันก็ดูแบบคือถึงฉันดู smart แต่ฉันก็มีความเป็นผู้หญิง
อืม
ก็คือโชว์นิดนึง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสีชุดสวย
สวย
อืม
ขับน้องนะ
ขับสีผิวน้อง
ขับสีผิวน้อง
อืม
ก็เลยแบบส่งกันเข้าไปใหญ่เลย
แล้วก็ผมติฟาร่าค่ะ
ผม มหาสมุทรมาเลยอ่ะยกมันทั้งมหาสมุทรเลยผมนี่ก็ได้ พี่ ช่างทำผมชื่ออเล็กซานโดถ้าออกชื่อผิดขอโทษด้วยนะคะโอเคชุดสีเหลือง สวย ออร่าขึ้นจับมากชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบคือปังมากตอนน้องไลฟ์เนี่ยแอนนาสวยมากเลยแต่งหน้าก็สวยด้วย
อืม แต่งหน้านี่อืม
แต่งหน้าโดยแคสเปอร์ปอนก็ปังมาก สีเหลืองมาพอถึงสนามบิน เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดระหว่างทางนะคะ
เปลี่ยนได้ยังไงอะอยู่บนรถอะ
เปลี่ยนในรถ
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ก่อนถึงสนามบินจอดรถเลย แล้วก็ เข้าไปในรถปุ๊บ เปลี่ยนชุด
สุดยอดทำได้ไงอะ ก็เปลี่ยนมาเป็นชุดของโพเอม เขา
สีแดง
สีแดงกำมะหยี่เนาะ
สีแดงเลือดหมูเป็นกำมะหยี่เป็นเวลเวตใช่
กำมะหยี่เวลเวตชุดโพเอม
อืม อืม
อยากขึ้นยันแม่ต้อง โพเอมโพเอมเท่านั้น
แอม
โอเคชุดสีแดงยิ้มเป็นไงชุดสีแดง
ยี่ว่าสวยนะ
ยิ้มชอบ
ชอบ เป็นสายเดี่ยวแล้วก็ เข้ารูปกับน้อง
อ๋อกางเกงก็เป็นเอวสูง
กางเกงเอวสูงสีแมชกัน
สีแมชกัน
อืม พี่ลุงว่าไง
พี่ลุงเหรอเอาจริงๆนะนี่เหมือนแอนนาวิ่งวิ่งมาเลยอะใส่ชุดสูทมาที่พี่ไม่เคยเห็นแบบนั้นอะแล้วเหมือนถูกเกี่ยวขานิดนึง
อืม
<laughs> หัวทิ่มเลย ไม่ใช่ว่าชุดน้องไม่สวยนะ ชุดสวยน้องใส่แล้วสวย เพียงแต่ว่าพี่เคยเห็นชุดแบบนี้แล้วตอนที่น้องบินมานิวยอร์ก
อืม
รอบที่มานิวยอร์ก
อืม
ของโพเอมเหมือนกันแต่รอบนั้นน้องจะเป็นแขนยาว เป็นกำมะหยี่เหมือนกันกางเกงเอวสูงเหมือนกันมันก็เลยส่ง
อืม อืม
feel ให้พี่เหมือนประมาณว่า พี่เคยเห็นแล้ว
อืม
แต่ถามว่าสวยไหมสวย
พี่ลุงอยากให้เปลี่ยนชุดนะ
พี่ดันชอบชุดสีเหลือง ตั้งแต่ออกมาเลยแต่คิดว่ามันเป็นธีมคริสต์มาสนะยิ้มเนาะ Christmas Eve
ใช่ ใช่ อืม
ก็เลยต้องเป็นสีแดงมา
สีแดง
เพราะว่า พี่ปุ้ยเองก็สเวตเตอร์สีเขียวมาเลยจ้ะเขียวอย่างเงี้ย
สีเขียว เขียวลายคริสต์มาสได้ไหมเออ
เป็นลายต้นคริสต์มาสด้วยแล้วก็น้องโอบาก็ใส่สีเขียวเขาก็ใส่แดงขาวเขียวกัน
ใช่ อืม ใช่ค่ะอืม
มองว่าเป็นธีมนะโอเคแต่ความสวยไม่พร่องเลยได้หมด
อืม อืม
นะ
ก็หน้าแต่งหน้าก็เข้ากับชุด
ถูก
อืมชุดสีแดงก็หน้าก็เหมือนเดิม
แล้วก็ เหมือนเดิมหน้าเดิม
อืม
สวยอะแล้วก็แบบแฟนๆเข้าไปอ่าน feedback ตามเพจนางงามก็แบบ จากคนที่เขาเฉยๆอะนะ คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าลุคน้องบางทีมันมีออกมาแล้วมันมีปังมั่งไม่ปังมั่งแต่ว่าวันเนี้ย
อืม
ลุคเนี้ยเขาได้คำชมเยอะมากเลยนะ
ใช่จริงค่ะอันเนี้ยจริง
เยอะมากแบบแฟนๆที่เคยเฉยๆนี่คือแบบอุ๊ยอันนี้ดีอันนี้สวย
ปังสวยจึ้ง
อันนี้สวยจริงต้องให้
อืม
วันนี้สวย บางคนได้แบบลุคนี้ผมนี้ยันพีริมเลยได้ไหม <laughs> ถูกใจอะ ถูกใจใช่ไหมยิ้มวันนี้สวยจริง
ใช่ อืม
มาแล้วนะจ๊ะ
มาแล้ว
น้องเสือเข้ามานะจ๊ะ
อืม
นี่เขาทำท่านี้กันด้วยนะเขาถ่ายรูปหมู่อะ
ใช่ใช่นี่ไง
แอนน้องเสือ
เออที่พี่ลุงไปสัมภาษณ์
ใช่ไหม พี่มาก่อนกัน
น้องก็ทำใช่ ใช่ใช่
พี่มาก่อน อย่างนี้เลยแอนนาเสือ
อืม
อย่างนี้เลย คุณแม่น้องมาส่งด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะคุณพ่อไม่ได้มาคุณพ่อขี้เขิน
อืม อืม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคืนในยิ้มเนาะ
คนเยอะนะ
คนมาส่งน้อง
อืมคนมาส่งน้องเยอะนะ
ก็คือน้องดีใจอ่ะ
อืม
ตอนแรกนางกังวลอยู่ ว่าแบบจะมีใครมาส่งหนูไหม
เนาะ
นะพี่ว่า จริงๆแล้ว จำนวนคนมันจะเยอะ เท่าปีนั้นเท่าปีนี้เท่าปีไหนสำหรับพี่มันไม่ได้สำคัญ
ไม่ อืม
เนาะ มันอยู่ที่ว่า
คิดเหมือนกันไม่สำคัญ
คนที่มาส่งคือเขามา support เราอะ
เข้ามาด้วยใจ
เขาเสียค่าเดินทางมาส่งเราใช่ไหมคนที่มาด้วยใจแล้วส่งพลังให้น้องนะน้องยิ้ม
อืม อือหือ
เขาได้อะเขาก็แบบ
ใช่
happy มาก
อือหือเนาะ
จริงๆทุกเวทีน้องทุกคนที่เป็นตัวแทนเขาไปทำหน้าที่ของเขาก็คือเป็นนักเหมือนเป็นนักกีฬาคนหนึ่งนะยิ้ม
ใช่ ใช่ค่ะ
ดูให้เป็นนักกีฬาก็คือเขาไปทำหน้าที่
อืม
น้องบอกว่าน้องจะทำให้เต็มที่จะเต็มที่กับทุกวัน
อืม
จะทำให้ดีที่สุดเราได้ฟังนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ พร้อมแล้วเราพร้อมไปเชียร์เต็มที่เหมือนกัน
เรา support น้อง
เต็มเหนียวเลย
<laughs> โอเคค่ะ พวกเราก็จะติดตามน้องแอนนานะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบพวกเราก็ขอให้ติดตามเรา ให้กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณหลายๆกำลังใจเลยนะคะที่ส่งให้เราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เอ่ยนะคะก็ พวกเราจะทำการไลฟ์อย่างที่เราพูดกันมาตลอดมันจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราไปลงสนามนะคะเราก็น่าจะตื่นเต้นพอสมควรนะยิ้มนะว่าแบบเอ้ยเราจะทำตัวถูกไหมแต่ว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องสั่งสมขึ้นไปเพื่อที่จะทำให้เราเคยชินกับการสัมภาษณ์น้องๆหรือว่าไปอยู่หน้างานไลฟ์มากขึ้นนะคะก็ สำหรับ EP นี้นะคะฝากไว้เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะใน EP ถัดไปนะคะกับ
CHANEES RECAP
Channel บ๊ายบายค่ะ
Channel บ๊ายบาย